สวัสดีครับวันนี้Tira Mobile วันนี้ครับจะมา สอนวิธีการล้างไวรัสนะครับ ปัญหามันก็คือ การจัดการแป้นพิมพ์นะครับการจัดการแป้นพิมพ์ผู้ปัญหานะครับก็คือการจัดการแป้นพิมพ์เด้งเข้าหน้าจอ ทำงานโดยตลอดเวลานะครับทำให้เราไม่สามารถใช้งานได้นะครับ และก็มีแอปโฆษณานะพวกนี้จะเป็นแอปโฆษณา นี่ครับเด้งเข้าตลอดเวลาเลย ทำให้มือถือเราช้าและก็ค้าง อีกอย่างหนึ่งครับที่สำคัญก็คือแอปธนาคารเข้าไม่ได้ มาลองเข้า SCB ดูครับนี่ เครื่องก็จะเตือนแบบนี้เลยไม่สามารถดำเนินการต่อได้ เพื่อความปลอดภัยในการทำธุรกรรมทางการเงิน กรุณาปิดฟีเจอร์ฉายหน้าจอนะครับเคยทำลงในช่องแล้วนะอาการนี้ แต่วันนี้คือ อาการใหม่นะก็จะเป็นพวก ไวรัสที่สั่งการให้แป้นพิมพ์โชว์ที่หน้าจอ โชว์ตลอดเวลานะครับโชว์ถี่ๆทำให้เราหงุดหงิด ใช้งานมือถือลำบาก มาดูวิธีการแก้ไขนะครับวันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Vivo เป็นหลักนะ ส่วนยี่ห้อ Samsung ยี่ห้อ Oppo ทำลงในช่องเรียบร้อยนะครับไปดูได้เลย วันนี้จะสอนแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับสำหรับยี่ห้อ Vivo นะ เริ่มแรกเลยให้เราเลื่อนลงมา เปิดเครื่องบินไว้ก่อนนะครับเปิดโหมดเครื่องบินไว้เลย เพื่อที่จะตัดการทำงานของอินเทอร์เน็ต สำหรับมือถือ Vivo เข้าไปที่การตั้งค่านี่ครับ เลื่อนหาคำว่าแอปนะคำว่าแอป สำหรับรุ่นเก่าจะอยู่ที่ท้ายคลิปนะครับวันนี้เจอของลูกค้า1คน เลยทำให้ดูเป็น Vivo V20 นะหลักการก็จะคล้ายๆกัน ต่อมาพอถึงหน้านี้นะครับ ดูแอปทั้งหมดเลย109รายการ ให้เราเลื่อนหาทีละตัวนะครับ คือบางท่านจะไม่รู้นะครับว่าแอป หลักแอปมากับเครื่องหรือว่าแอปไวรัสเป็นยังไง เลื่อนหานะ นี่ครับอันตัวตู้ลบออกได้เลยนะตัวนี้ไม่ได้ใช้งาน นี่ครับลบออกได้เลยนะครับแอปแปลกๆนะ การใหญ่เลยนะครับที่เป็นไวรัสตัวใหม่นะที่สั่งให้แป้นพิมพ์ทำงานเอง และก็โฆษณาเข้าตลอดเวลานะครับก็คือตัวนี้เลย นี่ครับ KET ผู้จัดการไฟล์ทั้งหมด ลบตัวนี้ออกก่อนเลยนะครับถอนการติดตั้ง นี่ครับพอเราถอนตัวนี้เสร็จนะครับ ถ้ามันยังมีโฆษณาเข้าหรือว่าการจัดการแป้นพิมพ์ยังเด้งอยู่นะให้เราหาตัวอื่นอีกนะครับ ไวรัสพวกนี้มันจะมากับพวกอย่างนี้นะครับพวกแบตเตอรี่อย่างนี้ ไม่จำเป็นครับถอนออกให้หมดเลย นี่ครับพวกนี้ ถอนออกให้หมดเลยครับแอปแปลกๆนะ วีโก้ไม่ได้ใช้ครับถอนออกไปเลยครับ ถอนออกไปก่อนนะถ้าจะเล่นค่อยโหลดมาทีหลัง สำหรับเครื่องนี้ก็จะเยอะหน่อยนะครับจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะ นี่ครับเกมถอนออกไปเลย ถอนออกไปเลยครับนี่ ถอนการติดตั้ง ถอนการติดตั้ง ท้ายคลิปนะครับจะบอกวิธีการ บล็อกพวกนี้นะครับให้ติดตั้งเองนะ นี่ครับตัวนี้สำคัญนะพวก cleaner นะครับ ไม่ดีครับลบออกไปเลย นี่ครับ ที่เป็นพวกไม้กวาดนะครับ ลบออกไปเลย เกมครับลบออกไปเลยครับไม่ได้ใช้งาน นี่ครับเกมลบออกไปเลยไม่ได้ใช้งาน ค่อนข้างเยอะนะสำหรับเครื่องนี้ นี่ครับลบออกไปเลยครับนี่ตัวนี้ก็สำคัญนะเฟลโมจิ นี่ครับสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะเกี่ยวกับพวกไฟล์นะครับพวกไฟล์นะ อย่างแอปในตัวเครื่องนะครับมันจะลบออกไม่ได้นะ นี่ครับมันจะไม่มีให้ลบนะ แต่ถ้าพวกแอปไวรัส แอปที่แปลกๆที่เราโหลดมาใหม่มันจะมีให้ลบ ไฟล์ ถอนไปเลยครับถอนอย่างเดียว ตัวนี้นะครับไฟล์เหมือนกันนะจะเป็น by Google นะครับถอนได้ไหม ตัวนี้ถอนไม่ได้นะครับแสดงว่าแอปดีนะถอนไม่ได้ หมดหรือยัง Home Pro นะครับมายังไงไม่รู้ถอนออกไปก่อนครับ IG ถ้าเล่นไม่เป็นไรครับถ้าไม่เล่นลบออกได้เลย นี่ครับ ถอนการติดตั้ง นี่ครับ ไม้กวาดลบออกให้หมดเลย มาดูสิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ เพิ่งเจอวันนี้นะครับสำหรับไวรัสตัวนี้นะ Pixel Emoji Wallpaper นี่ครับ เจออีกเครื่องหนึ่งนะครับเป็นยี่ห้อ Vivo เหมือนกัน ทำให้แป้นพิมพ์ทำงานเองนะครับถอนไปเลยตัวนี้นะครับ สำคัญการถอนไปเลย ลูกเต๋าถอนไปเลยครับ ถอนไปก่อนครับถ้าจะเล่นเกมไหนก็ค่อยๆ ไปโหลดที่ Play Store ทีหลังเอา หมดหรือยัง โอ้ยังมีครับถอนไปเลย นี่ครับผลไม้ถอนไปเลย โกด้าครับถอนไปเลยครับไม่ได้ใช้งาน บางทีมันมากับเครื่องนะพวกนี้ นี่ครับถอนไปเลยวัดสันทีเฮด ซีโร่ถอนออกไปเลยครับเกมไม่ได้เล่น เว็บตูนไม่ได้ดูครับถอนไปเลย หลังจากที่เราสอดถอนหมดเรียบร้อยนะเรามาดูว่า SCB เข้าได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้แป้นพิมพ์ไม่โชว์แล้วนะครับ SCB มาครับให้เรามาเปิด อินเทอร์เน็ตปกตินะปิดโหมดเครื่องบินไว้นะครับ สังเกตไหมครับมันจะมีพวก V App Store นะครับที่โชว์มาตลอดเวลาเลย นี่ครับเกะกะนะครับ มาดูวิธีการปิดนะ เพราะว่า V App Store ตัวนี้บางครั้งนะครับจะนำพาพวกแอป ไวรัสเข้ามาด้วยก็มีนะครับ วิธีการกดแช่นะครับกดแช่เลย แล้วก็ กดแช่ตรง V App Store นะครับช้าๆนะครับ ตรงนี้สำคัญเป็นวิธีการปิดนะครับ V App Store ไม่ให้รำคาญนะครับกดแช่ ข้อมูลแอปตรงรูปตัว i เล็กๆนะครับกดเข้าไปเลยนี่ ให้เรากดตรงนี้นะครับ3ขีดนะ นี่ กดถอนการติดตั้งและอัปเดต ต่อมากดตกลง กดใหม่นะครับกดเข้าใหม่ทีนึง ที่เดิมนะครับข้อมูลแอป เตือน ให้เราปิดนะครับปิดการแจ้งเตือนนี่ มันก็จะไม่มีโฆษณามารบกวนเรานะ กดกลับไปก่อน แล้วก็บังคับหยุดเลยนะครับบังคับหยุดเลย พอเราปิดเสร็จนะบังคับหยุด กดตกลง คือถ้าเราจะโหลดอะไรใช้งานไปโหลดที่ Play Store นะครับจะได้ปลอดภัย พวกนี้ไม่ได้ใช้ครับกดแช่นะครับยังเหลืออยู่นะ ทั้งขยะถอน กดแช่ทั้งขยะถอนนะครับ Vivo Cloud ไม่ได้ใช้ อันนี้เราบอกไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ โอมิไม่ได้ใช้ ถอน มาดูกันครับว่า SCB เข้าได้หรือเปล่านะสุดท้ายนี้นี่ เข้าใช้งานแอป นี่ครับ SCB ก็จะเข้าใช้งานได้ตามปกตินะ เมื่อกี้มันจะฟ้องที่ฟีเจอร์ฉายหน้าจอนะครับ ก็ทำตามเรื่อยๆนะครับ ลบออกให้หมดนะ แอปไหนที่ลบได้ ก็คือลบได้เลย เป็นแอปไวรัสแอปแปลกๆ ส่วนแอปที่ลบไม่ได้ก็จะเป็นแอประบบนะครับ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องTira Mobileหน่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ